ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะฮะ เราก็จะมาแนะนำนะครับสาระความรู้ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะ แล้วก็มาประกาศรับซื้อนะครับเกี่ยวกับเหรียญนะเหรียญรัชกาลที่9นะครับ เหรียญรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ที่มีลักษณะนะครับตามภาพตามคลิปนะครับ นะ ลักษณะเป็นยังไงนะครับคือปั๊มผิดพลาดนะครับปั๊มผิดพลาดนะครับ ปั๊มผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูรายการนะรายการที่เรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่ทุกวันนี้นะครับ มีรายการอะไรบ้างนะครับ ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รายการที่1นะครับ คือ EP 103นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะฮะเข้าไปติดตามดูในคลิปได้เลยนะครับ นะ ที่ EP 103นะครับถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ มีเหรียญตามลักษณะตามคลิปนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับทางช่องทาง ID Line นะครับ ID Line ของเราก็คือ WUT นะครับ WUT นะครับ 0826931711 นะครับ มาดูรายการที่2นะครับ รายการที่2ก็คือ EP 104นะครับ EP 104นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะครับเหรียญ1 บาทรัชกาลที่9นะครับ นะ แบบเหรียญเล็กนะครับ นะ ทุกปีทุกพศเลยนะครับ ที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ นะ พี่น้องนักสะสมนะครับ ถ้าสงสัยนะครับเข้าไปดูนะครับที่ EP 104นะครับ นะ ถ้ามีนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ รายการที่3นะครับ คือ EP 107นะครับ EP 107นะครับ นี่คือธนบัตรรัชกาลที่10นะครับ นะ ธนบัตรรัชกาลที่10ชนิดราคา100 บาทนะครับ ที่มีลักษณะแปลกตลกนะครับ นะแปลกตลกอย่างไรนะครับเข้าไปดูในคลิปนะครับที่ EP 107นะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับ คือ EP 108นะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับด้านหลังเป็นพระครุฑนะครับปี17นะครับ ปี17นะครับ ที่มีลักษณะนะครับตามภาพตามคลิปนะครับให้พี่น้องนักสะสมนะครับเข้าไปดูนะครับ EP 108นะครับเผื่อพี่น้องนักสะสมนะ มีเหรียญตามภาพตามคลิปนะจะได้ส่งรูปมาประเมินราคานะฮะจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันนะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ นี่คือ EP 109นะครับเกี่ยวกับเหรียญ10 บาท2สีเช่นกันนะครับ เหรียญ10 บาท2สีนะครับ ทุกปีทุกพ.ศ.เช่นกันนะครับ ราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับ นะ ถ้ามีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ สงสัยนะฮะเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูที่ EP 109นะครับ มาดูรายการต่อไปนะครับ นี่คือ EP 110นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ เราซื้อในราคาสูงสุดนะ500 บาทนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะเข้าไปดูในคลิปกันนะครับ ที่ EP 110นะครับ แล้ว คลิป ก่อนหน้านี้นะครับที่เราไม่ได้เอ่ยขึ้นมานะครับ เราได้ปิดหมดแล้วนะครับได้ปิดหมดแล้วนะครับแล้วจะเปิดใหม่นะครับ จะเปิดใหม่อีกเมื่อไหร่นั้นนะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับ เปิดใหม่แน่นะครับเปิดใหม่แน่นะครับจะเปิดเมื่อไหร่นั้นนะฮะต้องคอยติดตามนะครับ มาดูกันนะครับรายการที่รับซื้อวันนี้นะครับ รายการที่รับซื้อวันนี้ก็คือเหรียญ10 บาท2สีเช่นกันนะครับ รัชกาลที่9นะครับ รัชกาลที่9นะครับ นี่คือแบบตัวอย่างนะครับแบบตัวอย่างนะ ยกมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะ ได้รู้จักกันนะครับเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทนะครับ ที่แบบปกติธรรมดานะครับ แบบนี้เราไม่ได้รับซื้อนะครับยกมาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นพระปาง วัดอรุณนะครับพระปางวัดอรุณนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูนะครับแบบที่เรารับซื้อกันนะครับก็ขอรบกวนพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ กรุณานะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ แล้วทำความเข้าใจนะครับแล้วเรียนรู้กันไปด้วยนะครับ นะว่าเหรียญลักษณะแบบไหนนะ ที่มีราคาแล้วนะครับ นะแบบไหนที่ยังไม่มีราคานะครับ แบบที่เห็นอยู่นี้นะฮะยังไม่มีราคาเล่นหากันนะครับ นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ สำหรับเหรียญวันนี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ปี 2546 นะครับ เท่านั้นนะฮะเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมนะครับ FC นะครับทางกระบี่นะครับนะทางนครศรีธรรมราชนะครับนะ แต่พี่น้อง FC คุณสุกัญญานะครับคุณอุทิศนะครับคุณจักรพงศ์นะครับ นะ คุณสุคนนะครับ นะครับ และ FC นะครับคุณวิไลลักษณ์นะครับ น้องกุ้งนะฮะ นะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะที่ให้กำลังใจนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันอยู่เป็น นะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันอยู่ตลอดนะครับ มาดูเหรียญลักษณะที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้านะครับเห็นไหมครับด้านหน้าของเหรียญรัชกาลที่10ปี2546นะครับ ด้านหน้าเห็นไหม มีการปั๊มผิดพลาดนะครับปั๊มผิดพลาดนะครับ มีพระปางวัดอรุณนะครับ ติดอยู่บนพระพักตร์นะครับ นะครับใต้พระปางก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะ นี่คือลักษณะที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพนะครับอยู่ที่สภาพผ่านการใช้งานมามากน้อยแค่ไหนนะครับ นะราคาสูงสุดเราให้ 1,000 บาทนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเป็นเหรียญ UNC เลยนะครับ ถ้าผ่านการใช้งานก็อยู่ที่สภาพราคานะครับเราก็คุยกันนะครับ นี่คือการผิดพลาดนะครับจากการผลิตนะครับ นะจากการผลิตนะจากโรงกษาปณ์นะครับ ลักษณะปั๊มผิดพลาดนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แต่มีพระปรางวัดอรุณนะครับ นะปั๊มซ้ำอยู่บน เหรียญเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ชนิดราคาชนิดพศเห็นไหมครับ เห็นไหมพศก็บอกไว้นะครับ ขอบเหรียญนะเห็นไหมฮะขอบเหรียญนะครับ ปกติปีพศนี่ฮะจะอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับรวยๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ